สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคะท่านผู้ชมมื้อนี้แม่หมูก็ได้อยู่ที่บ้านเจลอตเตอรี่นะคะ ได้ยินว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะมาเอาลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ มาเบิ่งนำกันนะคะ ว่างวดนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นจะเอาลอตเตอรี่ตัวใดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดียามแรงกำลังเอาพริกร้อยใส่ครับเออ
เฮ็ดอีหยังบ่าวเฒ่า
สมปลาสมปลาขาวมือขึ้นเมื่อวานนี่
สมปลา สม สมปลาขาวหน่อย
ซื้อมาเมื่อวานเมื่อวานกินข้าวเจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กินมื้อนี้กินข้าวเหนียวก็เลย
อืม
สมปลาขาว
เอาเบิ่งเมนูนำกันก่อนค่ะท่านผู้ชม
ซิมมึงแล้วแซ่บ
อันนี้ปลาทูมันทอด เอาเจลอตเตอรี่เพิ่นเฮ็ดอีหยัง
มันลาบหอยแครงตัว
ลาบหอยแครง
แม่น
โอ้เดี๋ยวกลิ่นหอมมาตั้งแต่ทางเขาพุ่นละเจ
หอมบ่
หอมหอม
เย่เสียงมือบ
บุ้ย อันนี้คือ
หอยแครง
ลาบหอยแครงนะคะ โอ้แต่แซ่บหอม
เดี๋ยวเด้อขออนุญาตซิมก่อน
หอมพริกขั่ว เป็นไง
อืมเปรี้ยวยังไงกัน
อือเอา ว่ามันลาบงัวเนาะ
อืม แต่บ่าวเฒ่าแล้วสิจาง
น้ำลายไหล
นิดนึง
จางนิดนึง
มันจำเป็นต้องใส่หลายค่ะเพราะว่าหอยมันนัวอยู่แล้ว
จ้ะ เพิ่นน่ะเจเพิ่น ก้อยหอยแครง
ขออนุญาตใส่มือค่ะ
มากินนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใดอยู่ใกล้
ถ้วยน้อยไปบ่แม่หมู
ฮะ ถ้วยอย่างน้อยอยู่เจ
อืมแม่หมูซิมดู
ลาบหอยแครงเอา
เจ๊ว่า บ่บ่จำเป็นต้องใส่หลายมันก็นัวอยู่แล้ว
เป็นจั่งใด จ้ะ
ผงชูรสก็ใส่แล้วแม่หมูซิมดู
ได้แล้วบ่ โอเจซิมรส
มันสิเบิดก่อนนั่นแหล้ว อืม
เจเป็นคนแล้วท่านผู้ชมนี่ครับ
<laughs> ซิมไปซะมา ว่าเฒ่าซิมมึงดูว่าซั่น
แล้วจะใส่จานน่ารักน่ารักก่อนโอ้จานบ่
อันนี้ลาบหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
แต่แซ่บแต่แซ่บ
ลาบคือลาบเนื้อเฮาเนี่ยว่าเจ๊
แม่นค่ะ
อืมโอ้พุ่นน่ะ
ใส่บักนาวเลยเด้
ใส่แลนบ่
แต่ว่าย่านบ่าวเฒ่าว่าจางซิมได้บ่บ่าวเฒ่า
หอมแต่ทางเขาพุ่นมา
เอาพี่น้อง
อ่ะบ่าวเฒ่าซิมดูเอ้า
บ่าวเฒ่าซิมดู
เอาซ้อนนี้มาต่างหากนะ
ซ้อนต่างหากเนาะดีกว่านี้นะ
อ่า อืม นะครับเอา
เดี๋ยวเพิ่นสิว่ากินร้อนช้อนกลาง
นะครับท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่าสิซิมแล้วค่ะท่านผู้ชม
ซิมให้เบิ่งนี่หอยแครงตัวยังไงท่านผู้ชม
คันจางก็บอกเจ้เจ้สิได้เติม
เป็นจั่งใด
เอาคือเป็นบ่เป็นตาแซ่บ
เส้นปลายจักหน่อยเจ๊หน่อยหนึ่งนะครับ
เออเพราะว่าต้องถามก่อนไง
แม่น พอครับพอพออืมสำนั่นละอืม
โอ้โหมันรู้มันรู้
อืมคือใส่แบบ
กัน
<laughs> มันจะ
ผู้ดีแท้เนาะ
นัวละ
ล่วงเด้อ
เพราะว่าหอยแครงมันนัวของมัน
อืม นัวนัว
มันนัวในตั
อืม
<coughs> ถ้าผู้กินจืดก็สิว่าพอดีแต่ที่แรกบ่ต้องใส่
ว
อืม
หยังผงรสพอละบ่มันนัวแล้วเด้
พอแล้วพอแล้วนัวแล้ว
เนาะ
นี่ลาบหอยแครงท่านผู้ชม
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
นี่ครับ นี่
โอ้ยเนาะ
ไอ้นี่หอยแครงลวกกันได้อพี่น้องเด้อ
ลวกแล้วบ่ได้กินดิบดิ
ลวกแล้ว
โอ้ถ้าบ่ลวกแกบ่ได้ดิ
หลังจากหน่อยพ่อเจ
โอเคนะ
เอามาท่านผู้ชมบาทเนี่ย
เอาท่านผู้ชม
เอาได้เวลาเสวยแล้ว
อันนี้ก็ทอดปลาทูปลาทูเข้มปลาทูมัน
ปลาทูมัน
เวลากินแล้ว
อืม ปวดพัก
ผักแก้มปุ้ยปุ่นนะท่านผู้ชม
อุยแต่หน่อไม้สดนี่แม่หมูข่อยก็คือมาแต่หน่อไม้นี่
อืม
ผมมักอยู่เลยเจเด้อ
ส้มปลาน้อย
เอ้
ส้มปลาขาวแซ่บเป็นไอซิมซิมเบิ่งไปมื้อเนี่ยเอานางลงเจ
ย แซ่บแต่ว่าเจ๊ทอดเอามื้อเช้านี่บ่ได้กินดิบแต่ว่ามักหน่อไม้สด
แซ่บบ่ ทอดเอา อืม
จ้ะ
<laughs> เอาจังกินไอ้เจเฮา
หึ
เอาลอตเตอรี่มาให้เลือกก่อน
อุ้ย เดี๋ยวเอาแผงก่อน
อ่ะ เอาแผง
แผงก่อน
เปิดแผงมาก่อนท่านผู้ชม เบิ่งเมนู
โอ้ยแม่หมูจะซื้อไทยมาเนี่ย
ปาด
จะแซ่บเนาะ
เบิ่ง อันนี้พี่น้อง
ปลาทูสองตัวนี่ไหม ตัวบักใหญ่เลย
ลาบหอยแครง
เป็นแต่แซ่บ
อันนี้อันนี้แซ่บเอาเจมานั่งนี่เจ้า เอาเจมามาถืออันนี้ผมจะข้าวนะถือลอตเตอรี่ขึ้นเดี๋ยวผมจะข้าวนะ ยืนถือขึ้นเดี๋ยวผมจะข้าวนะ อ่า
เอาน้ำโค้กกับน้ำส้มนะครับย่างละขวด
เอาไว้ทั้งคุณเจเอาไว้ทั้งขางเจ้ามา
ขวดใหญ่บ่
เออก็ยังกินน้ำใหม่เนาะ
เอาเจ จะหันไปยังหันไปเบิ่งหันน้องพี่เอาไปคือบ่แจ้ง
กินเมื่อเป็นน้ำ
เอางับมา
เออ เอาบาทนี้นี่แหละพี่น้อง ยังมากเต็มแผงไหมไหมสดๆเจนั่งบาทนี่เจ้า ปิดพัดลมกัน
ไปร่วมกัน
ชมชมพัดลมอ่ะ
เจ๊อยากไอเด้อเด้อ
บ่าวเถาสั่งไว้เมื่อนั้นตัวไหนก็เจ๊
เอ่อ
เต็มแผงเลยได้พี่น้อง
เก้าเจ็ดเก้าสามแหม่เบ้าเท่าแล้วก็แปดห้าห้าเก้าบ่แม่น
อันนี้คือคือยังท่านได้มีแผลเอา
บ่บ่บ่เพิ่งมา
พึ่งมาพึ่งติดแล้วบางแรง
ติดแล้วไม่ไหม้มันใหม่มันมาดเลย
เต็มแผง เอาเจ๊ ชุดที่บ่าวเถาเรียกไว้สั่งไว้ตั้งแต่มือแรกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แม่น
น้ำส้มมันหมดล่ะ
อ่า
บ่าวเฒ่าสั่ง
เอาเจ๊เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าดึงมา
น้ น้ำโคกสองบ่
ให้เจ๊ดึงเลยบ่
ดึงมาเลยนะครับ นี่อันนั้นอันนี้
ำมี
อันนี้โซ่เพิ่นเบิ่งน้ำในเจอันนี้เก้าเจ็ดดึงมาเลย เก้าเจ็ดชุดอันนี้ชุด
ชุดชุดชุด
สองใบ เก้าเจ็ดอันนี้ใบเดียว สามใบแก่นั่นออกให้หน่อย อ่า
เดี๋ยวได้เจ๊
เปียกบนละเจ
บ่ค่ะ เจ๊
เปียกบนไรเด้อเดี๋ยวขึ้นรางวัล <laughs>
แม่น
มันบ่ล่ะ
อันนี้เก้าเจ็ดเอาเจ็ดเก้าทีนี้ อ่าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า นนเจนนเจ็ดเก้าโอ้มีหาเจ็ดเก้าผม
อุ้ยงามงามตัวนี้แม่
เออ อันนี้
แต่เจ๊
จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นเน้นมาอันนี้บ่าวเทาเอาเอาตามนครพนมนะครับเดี๋ยวจะเอาเลขฝันของบ่าวเทาที่บ้าน
น้องกุ้งเทมันทีเมียนจะเป็นน้องกุ้ง
เลขฝันบ่าวเทาบ่าวเทาเจ้าตัวนี้อีกอันนี้บ่าวเทาแล้ว
น้ำแข็งไหมครับ
นะครับมื้อนี้จะเอา
น้ำแข็งไหม
เจ้าชุดนี้วันนี้เจ้
สิบบาทครับ
เก้าศูนย์ นะครับ
อ๋อแม่งเอียงเข้าหัวเจเนาะ
จ้ะ
เก้าศูนย์เจ
โอ้ แม่งเข้าหัว
เก้าศูนย์นี่
โอ้หนึ่งเก้าศูนย์สวยเลย
อ่ามาได้หนึ่งเก้าศูนย์ เอฟ ซี เพิ่นก็ตีความฝันบ่าวเฒ่าเป็น หนึ่งเก้าศูนย์อยู่
บ่
เออเพิ่นว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อยแล้วบอล
อุ้ย บอลกับศูนย์
บอลอ่าบอลกับศูนย์ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเก้าเด็กน้อยหนึ่ง
ผู้เฒ่ากับหนึ่ง
อันนี้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นี่พี่น้อง นี่เอา
อุ้ย
นี่ เอา แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็เอาศูนย์เก้ากลับไปนั่พี่น้อง
เป็นสิบห้าใบแล้ว
นี่เลขฝันเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาเลขฝันเบาเท่านี่ละ
อุ้ยอันนี้ก็งามบ่าวเฒ่า
มีหาเก้าศูนย์เมื่อกี้ชุดเต็ม
แปดแปดก็งามบ่าวเฒ่า
อันนี้ชุดไอชุดเก้าศูนย์เนี่ยเอามาหรอวะ
แปดกับศูนย์เก้าอุ้ยงามอยู่
ไอหาเก้าศูนย์มีบอลในชุดเนี่ย มีหนึ่งเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
บ่บ่มีแต่ศูนย์
ปรากฏว่าบ่มี
บ่มีหาเก้าศูนย์เลยเนาะ
มีแต่สี่สี่ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้า
อันนี้เอา หาศูนย์ศูนย์เก้าอันนี้ของบ่าวเทาเอาสำนีก่อน บ่าวเทาเอาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะพี่น้องเนาะ เอาเจบ่าวเทาเห็นนี่งามเลขเรือ เจ็ดเก้าสองเลยไหมเอาเอาทั้งสามใบเลยเนี่ย อ่ะอันนี้ของบ่าวเทาเออปีเขาว่าเป็นหยังมีเจ็ดเก้าสองมีสี่เก้าสองอู้เจ็ดเก้าสองได้สองใบเอาต่อกันเนี่ย
ปีกนี่บ่าวเฒ่า อุ้ยเจ็ดเก้าสองมีสองอัน อุ้ยมีสองตัว
อุ้ยล่ะ
เออ
เขาสั่งไว้แล้ว
คืองามแท้ว่า
เออนี่เจ็ดเก้าสองนี่ครับผมเอาต่อกันได้เจ็ดเก้าสองไหม
เจ็ดเก้าสอง
ใช่ละเก้าสอง
เจเอามาใส่น้ำกันไหมเจ็ดเก้าสองกันไหม
อยู่ไสบ่าวเฒ่า
นี่เอามาใส่ข้างหน้าน้ำกันไหมโอ้
โอ
้
ยังมีอีกเด้สุดสองใบเจ็ดเก้าสองอีกเด้
เจ๊ง
เออใส่เจ็ดเก้าสอง
นี่แม่มวนว่าจะเอาแล้ว
อ่า
นี่
เอาไป ท่านผู้ชมนี่เจ็ดเก้าสอง
เออขอโทษสัตว์
อืม นะครับก็จะได้เป็นครบอ่าเก้าสองทั้งหมดห้าใบของบ่าวเถายี่สิบห้าใบ นะครับบ่าวเถา ความฝันคือเอาตัวนี้
นี่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะพี่น้องเด้อ นี่ครับ อ่ากับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เอาของไอ
นครพนม
เอาของนครพนมเลขความฝันของเอาเก้าศูนย์พี่น้อง แต่ว่าอยากเอาทั้งหาเก้าทั้งศูนย์หาดิเอาเอาซ้ำนี่ก่อน
ทำนี่ก่อน
เอาเอาแม่ จากฮ่องกงแม่กูด
โอ้คุณแม่
ที่เพิ่นฝันว่ามีอ่าได้ยินเสียงคนไปบอกเพิ่นหกเก้าศูนย์
โอ้
เพิ่นฝากเพิ่นได้นี่แล้วเจ๊
อุ๊ย
เพิ่นได้ลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตัง
โอ้
สองร้อยใบเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ป๊า
ปาด
อืม จะมาเพิ่นฝากบ่าวเฒ่ามา สั่งน้ำเจอีกลูกสาวเจจากเมืองเลยบ่มีหมด
อืม โอ
ห้มดท่านผู้ชมเพิ่นเลยฝากเอานี่เจ
ตัวใดค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเอาหมด ดึงนะเจ เก้าหนึ่งเดี๋ยวพันท่านผู้ชมเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า อืม เก้าหนึ่ง
โอ้เจ็ดเก้าหนึ่ง
อ่าหนึ่งเก้านำ
งามเนาะ
เก้าหนึ่งอันนี้ของของเมกูดและพี่น้องของบ่าวเฒ่ายี่สิบห้าใบของเมกูดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเอาหมดมีสองเก้าหนึ่งบ่ของเพิ่นนะโอ้โอ้มีหนึ่งเก้าหนึ่งแม่บ่มีสองเก้าหนึ่ง
จะสามหนึ่งเก้า
นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากได้สองเก้าหนึ่งบ่มีมีแต่หนึ่งเก้าหนึ่งกับเจ็ดเก้าหนึ่งได้แม่ได้อเดี๋ยวผมจะจะทายให้อันนี้
อืมอันนี้เป็นของแม่กูดบ่คะบ่าวเฒ่า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่า
แม่น
อืม
เก้าสามสามเก้าพี่แปน
โอ้ เก้าสาม อีกด้วย
เก้าสามสามเก้า
ขอบคุณหลาย ๆเด้อที่อุดหนุน หมาน ๆ เฮง ๆ เด้อจ้า
เก้าสามสามเก้าเก้าสามก็ห้าใบ
อันนี้สามเก้า
อืมเก้าสามสามเก้าอันนี้ของเจเพิ่นเลยได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ของคุณแม่มาจาก
อันนี้ของคุณแม่จากฮ่องกงแม่จากฮ่องกงเพิ่นว่าเดี๋ยวรอรอแม่ฝันดีๆเด้อหาเพิ่นมาบอกอีกพี่น้องแต่ว่านี่เป็นเลขที่แม่เพิ่นมักนะครับแม่เพิ่นว่ารอแม่เพิ่นฝันก่อนอันนี้เก้าสามสามเก้าได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสามสามเก้าย่างละห้าใบอันนี้ยี่สิบใบแล้วอ่าอ่ายี่สิบใบแล้วแปดห้าห้าแปด
อืม
ของคุณแม่บ่
ของคุณแม่อีก
อืม
แปดห้าห้าแปดอ่าของแม่ของคุณแม่เพิ่นสามสิบใบท่านผู้ชมที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแม่เพิ่นแม่เพิ่นไอ้ได้ในแอปเป๋าตังค์แล้วนะครับสลากกินแบ่งนี่แหละครับผมเพิ่นได้สองร้อยใบ
ปอด
นะครับ
ป๊าด
เพิ่นโทรมาบอกบ่าวเฒ่าเพิ่นส่งไม่เบิ่งพร้อมหรอวะ
อุ๊ย มันคือยาวแท้บ่าวเฒ่า
อ่ะ ต่อไปรถต่อไอ้ต่อข้างๆนี่ก็ได้ของเพิ่น
นิดหนึ่งค่ะ
อืม ห้าแปด
อันนี้เป็นของแม่กูดฮ่องกงเด้อค่ะนี่
แม่แม่กูดครับของแม่กูดอ่าเพิ่นว่าเอาซอยอุดหนุนเจลอตเตอรี่น้ำแน่บ่าวเฒ่า
โอ๊ยขอบคุณหลาย ๆเด้อฝากบอกเพิ่นแหน่
เออเพิ่นว่าให้บ่าวเฒ่ามาซอยอุดหนุนเจลอตเตอรี่
ขอบคุณหลาย
เจ็ดแปดห้าหลายหลายใบเด้มันมันตรงกัน
นี่
ๆ บ่
แม่น
นะครับของแม่กูดได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอ่าอย่างละห้าใบนะครับเก้าสามสามเก้าห้าใบห้าแปดแปดห้าห้าใบของแม่กูด
ค่ะ
สามสิบใบ
ค่ะ
ของบ่าวเฒ่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าใบศูนย์เก้าเก้าศูนย์อย่างละห้าใบแล้วก็เก้าสองห้าใบนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบห้าใบของบ่าวเฒ่าเนาะเป็นห้าสิบห้าใบนี่ครับอ่าบ่าวเฒ่าเอาในความฝันด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าอยากได้ที่จริงก็อยากได้
จ้ะ ห้าเก้า บ่
หาศูนย์นั่นพี่เจเอาเจผมจะเอาให้มันครบสามสิบใบ
อืม เอา ห้าศูนย์ บ่
เอาหาศูนย์มาเจ
นั่น ว่าแล้ว
อืม หาศูนย์มาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาศูนย์
หกห้าศูนย์ งามเลย
อ่าหาศูนย์มา
เอาดึงมาเจดึงมา
อืม อืมเอานั่นละ
เป็นสามสิบใบ
มันเป็นครบสามสิบใบของบ่าวเฒ่าเมื่อพี่น้องเนาะอุดหนุนรัฐบาลเนี่ยแหละท่านผู้ชมลุ้นรางวัลรอลุ้นรางวัลน้ำบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลาย
บ่มีเออ
ๆค่ะ
เอานี่ของบ่าวเฒ่าเอาในนี่
ชัด
เอาท่านผู้ชม
นี่ครับ
บ่แม่หมู
แคปหน้าจอนะคะ อันนี้เป็นของบ่าวเฒ่านะคะท่านผู้ชม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์
FC ตีให้อยู่เด้ เจลอตเตอรี่เพิ่นว่า
เก้าสองสองเก้าแล้วก็ห้าศูนย์
อย่าลืมศูนย์เก้าหนึ่งได้อว่าสั่นนะครับพี่น้องแต่ว่าเก้าหนึ่งบ่าวเฒ่าตัดไว้แล้วสามตัว
แม่น
เดี๋ยวรอย่ำนะครับ
แม่น
อาจจะเขียนลงให้นำศูนย์เก้าหนึ่งความฝัน
เดี๋ยวอันเนี้ยอันนี้เป็นของแม่กูดจากฮ่องกงนะคะ
ของแม่กูดสามสิบใบ
สามสิบใบ
นะครับ ของแม่กูดเพิ่นเพิ่นเป็นเลขมักเด้อพี่น้องเด้อสามเก้าเก้าสามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าแปดแปดห้านะครับนี่ครับได้ย่างละห้าใบก็เป็นสามสิบใบ
แคปหน้าจอเนาะค่ะ
ของบ่าวเฒ่ากับสามสิบใบ
เป็นหกสิบใบ
หกสิบใบ
โอ
ขอบคุณคุณแม่เด้อค่ะ
้
ที่อุดหนุนเจ้
แม่นว่าอุดหนุนเจลอตเตอรี่นะบ่าวเฒ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณออกสื่อนี่ล่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
เอา บาทนี้ไม่กินข้าวน้ำกัน
แม่น ๆมา
อ่ะ
ๆ
อ่ะเจ๊กินข้าวเฮาบาทนี้เดี๋ยวเก็บได้พี่น้องเด้อพุ่นนะนะครับ
มาแซ่บนำกัน
เอาให้ได้โชคได้หมันนะแม่เนาะ
ให้ได้โชคได้หมานรวย ๆ นำกันเด้อจ้า
ให้บ่าวเฒ่าได้โชคน้ำพี่น้อง
ค่ะ โชค ๆ บ่าวเฒ่าก็หมาน
รุ่นสูงวด
เอฟ ซีก็หมาน
จังมารุ่นน้ำกัน
เออ
ลุ้นซุงวด
มือวันที่
เข้าบ่เข้าก็บ่ว่ากันเนาะ
วันที่หนึ่งแล้วค่ะ
เราลุ้นไป
อ่ะเอา
ค่ะ
นำกัน
ครับ
ก้าวไปนำกัน สู้ไปนำกัน
อ่ะ เอามากินข้าวน้ำกันท่านผู้
ค่ะ
ค่ะหมาน
ชม
ๆค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะเจ
ครับ
ค่ะ
เอาเจ๊
ค่ะ
ฮะ
มื้อนจะไปตลาดจะพ่อปูบ่บัดนี้
เอามื้ออื่นยี่สิบหยัง
มื้อนตลาดยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
เอาบ่
เออ
โอ้ยเจ๊ยังเข้าใจว่ามื้ออึ
เอาเดี๋ยวจังรอเนาะ
มื้อฮื้อเดะ พรุ่งนี้รอลุ้นค่ะ
รอลุ้นเด้อ
ค่ะ
รอลุ้นเจ๊ก็อยากให้เพิ่นมาคือกันล่ะเข้า
อ่ะ
จ้า
ครับผม
บ่เข้าก็อยากมาเว้าสู่ฟัง
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเจ
ค่ะ